ที่ประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี เอ็ม ครั้งที่ สามสิบสอง ณ จังหวัดเชียงใหม่ มีมติให้ศึกษาการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของอาเซียนกับเอเชียตะวันออก ได้แก่ อาเซียน-จีน อาเซียน-ญี่ปุ่น และอาเซียน-เกาหลี นายกรัฐมนตรีจูหงจี้ของจีนได้เสนอในที่ประชุมผู้นำอาเซียน-จีน ให้มีการศึกษาผลกระทบ จากการที่จีนจะเข้าเป็นสมาชิกองค์การการค้าโลก และเสนอแนะมาตรการที่จะส่งเสริมความร่วมมือและการรวมกลุ่มของอาเซียนและจีน รวมถึงความเป็นไปได้ในการจัดตั้งเขตการค้าเสรีระหว่างกัน สอง ที่ประชุมคณะกรรมการการร่วมอาเซียน-จีน ด้านการค้าและความร่วมมือทางเศรษฐกิจครั้งที่ สาม ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย มีมติให้จัดตั้งคณะผู้เชี่ยวชาญของอาเซียนและจีน ด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้แทนจากรัฐบาลและนักวิชาการเพื่อดำเนินการตามมติของที่ประชุมผู้นำอาเซียน-จีน ที่ประชุมผู้นำอาเซียน-จีน ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ณ กรุงบันดาเสรีเบกาวัน ในประเทศบรูไน เห็นชอบต่อกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกัน และการจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน-จีนภายใน สิบ ปี โดยให้คำนึงถึงระดับการพัฒนาเศรษฐกิจที่แตกต่างกันในกลุ่มอาเซียน ทั้งนี้ข้อตกลงเขตการค้าเสรี ควรรวมเรื่องการให้สิทธิประโยชน์ระหว่างกันในด้านที่มีความพร้อมก่อนการเปิดเสรีการค้าในสินค้าและบริการที่จะหารือร่วมกัน
สถานการณ์ล่าสุด ฝ่ายไทยได้ยื่นร่างข้อตกลงให้ฝ่ายจีนพิจารณา และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีหนังสือเร่งรัดฝ่ายจีนไปด้วยแล้ว แต่ฝ่ายจีนยังไม่สามารถลงนามในข้อตกลงที่จะมีผลบังคับใช้ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้ เนื่องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่สามารถดำเนินการได้ การแก้ไขควบคุม กรอบการเจรจาฟรีเทรดแอเรียไทย-จีน ดำเนินไปควบคู่กับฟรีเทรดแอเรียอาเซียน-จีน จึงต้องเจรจาให้สอดคล้องกัน ในการเจรจาประกอบด้วยสองส่วนคือ หนึ่ง การจัดตั้งกลไกการเจรจาอาเซียน ได้จัดตั้งคณะเจรจาอาเซียนเพื่อเป็นเวทีประชุมหารือระหว่างอาเซียน ส่วนอาเซียนและจีน ได้จัดตั้งคณะเจรจาอาเซียน-จีน เป็นเวทีเจรจาระหว่างสองฝ่าย โดยอาเซียนได้มอบหมายให้ไทยเป็นหัวหน้าคณะเจรจาอาเซียน สอง การจัดทำกรอบความตกลงความร่วมมือทางเศรษฐกิจอาเซียน-จีน อาเซียน-จีนได้ตกลงให้จัดทำกรอบความตกลงความร่วมมือทางเศรษฐกิจอาเซียน-จีน เพื่อเป็นพื้นฐานในการจัดทำข้อตกลงเขตการค้าอาเซียน-จีน โดยให้สอดคล้องกับข้อตกลงขององค์การการค้าโลก และจะครอบคลุมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในทุกด้าน แบ่งเป็นสองเรื่องหลัก คือ หนึ่ง การเปิดเสรีด้านการค้าสินค้า บริการ และการลงทุน สอง การขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ทั้งนี้ให้มีการลดภาษีสินค้าบางส่วนทันที ก่อนการจัดตั้งเขตการค้าเสรี เป็นเรื่องหนึ่งของกรอบความตกลง ด้วยกรอบระยะเวลา หนึ่ง การค้าด้านสินค้า การเจรจาความตกลงในการลดหรือยกเลิกภาษี และเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง จะเริ่มในต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และจะเสร็จสิ้นประมาณวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยจะเริ่มดำเนินการลดภาษีสินค้าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อที่จะจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน-จีน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การค้าด้านบริการและการลงทุน การเจรจาจะเริ่มในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และจะดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด โดยให้มีการพิจารณากำหนดสาขาที่มีความอ่อนไหวของทั้งสองฝ่าย และให้มีการปฏิบัติที่จะเป็นพิเศษและแตกต่างรวมทั้งให้ความยืดหยุ่นกับประเทศสมาชิกอาเซียนใหม่ด้วย
ความสำเร็จหรือความคืบหน้าการเจรจาต่อรองทางการค้าเสรี เอฟ ที ไอ ไทย-จีน ความร่วมมือทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะ ห้า สาขาที่ผู้นำให้ความสำคัญ ได้แก่ เกษตรกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การลงทุน และการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขง ในการประชุมสุดยอดอาเซียน-จีน ณ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา อาเซียนและจีนได้ร่วมลงนามในกรอบความตกลงว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจอาเซียน-จีน ตามที่คณะเจรจาอาเซียน-จีนเสนอ โดยกรอบความตกลงดังกล่าวเป็นข้อผูกพันทางกฎหมายระหว่างอาเซียนและจีนในการดำเนินการเจรจาต่อไป สำหรับ Early Harvest ระหว่างจีนกับไทยได้เจรจาจบแล้ว โดยรวมสินค้าเกษตรทุกรายการภายใต้พิกัดศุลกากร ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์แปด และได้ตกลงเพิ่มสินค้าเฉพาะจำนวน สอง รายการ ได้แก่ ถ่านหินแอนทราไซต์ และถ่านหินโค้ก เซมิโค้ก เข้าร่วมเป็นสินค้ากลุ่มแรกที่จะลดภาษี ใต้ Early Harvest นอกจากการจะลดภาษีแล้ว อาเซียนและจีนยังตกลงที่จะเร่งรัดดำเนินโครงการความร่วมมือด้านเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น การเชื่อมโยงทางรถไฟระหว่างคุนหมิงกับสิงคโปร์ ถนนเชื่อมระหว่างกรุงเทพกับคุนหมิง และความตกลงให้มีการยอมรับร่วมกันในสาขาที่เป็นประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่าย เช่น สินค้าการเกษตร สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการทำบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับความร่วมมือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นต้น
จากสถานการณ์การเจรจาต่อรองทางการค้าเสรีระหว่างไทยกับจีน สอดคล้องกับแนวคิดการเจรจา โดยความสำเร็จของการเจรจา ผู้แทนหรือผู้อำนวยความสะดวกหรือฝ่ายที่สามจะสามารถสร้างความสมานฉันท์ทั้งทางด้านผลประโยชน์ ค่านิยม ความต้องการตามความจำเป็น หลังจากการเจรจาประสบความสำเร็จแล้ว การใช้การเจรจาหลังจากนั้นนำมาสานต่อความเข้าใจต่อกัน ให้โอกาสกันและกัน รักษาผลประโยชน์และค่านิยมร่วมกัน การกระทำดังกล่าวจะเป็นการเสริมสร้างสันติภาพอย่างแท้จริง ดังนั้นการเจรจาจึงเป็นการแก้ไขความขัดแย้ง ถึงจะไม่หมดสิ้นไปจนเกิดสันติภาพถาวร แต่การเจรจาก็ไม่ทำให้เกิดสงคราม และถ้าการเจรจากันโดยตรงไม่เป็นผล บทบาทของฝ่ายที่สามที่เป็นกลางก็อาจจะมีส่วนช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น โดยวิธีต่างๆ เช่น การไกล่เกลี่ย หรือเสนอข้อวินิจฉัยได้ การเจรจาจึงเป็นการแก้ไขความขัดแย้งด้วยวิธีที่ไม่รุนแรง แนวคิดที่สอง คือ การต่อรอง การต่อรองคู่กรณีจะต้องพร้อมที่จะเผชิญประเด็นความขัดแย้ง รู้สึกนับถือซึ่งกันและกัน และการเปิดการติดต่อสื่อสารกันบนพื้นฐานของความเป็นจริง มากกว่าความพยายามสร้างเงื่อนไขให้เป็นที่พอใจ
การจัดทำเขตการค้าเสรีระหว่างไทยกับจีนนั้น จะเห็นได้ว่าในขณะนี้ไทยได้จัดทำข้อตกลงเป็นสองข้อคือ เขตการค้าเสรีอาเซียนจีน และเขตการค้าเสรีไทยจีน จีนให้ความสำคัญของการทำเขตการค้าเสรีอาเซียนจีนมากกว่า โดยได้ร่วมลงนามจัดทำกรอบความแตกต่างว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ซึ่งกรอบการเจรจาจะลดภาษีในพิกัดอัตราขาเข้า เกี่ยวกับการลดภาษี สินค้ากลุ่มแรกภายใต้ Early Harvest ได้แก่สัตว์ที่มีชีวิต เนื้อสัตว์ที่ใช้บริโภค สินค้าประมง ผลิตภัณฑ์นม ผลิตภัณฑ์จากสัตว์อื่น ๆ ต้นไม้และพืชอื่น ๆ ที่มีชีวิต พืชผักที่ใช้ในการบริโภค และผลไม้ แต่ในทางกลับกันไทยได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเขตการค้าเสรีไทยจีนมากกว่า โดยพยายามที่จะให้จีนลดภาษีในข้อตกลงไทยจีนในสินค้าผลไม้ แต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จเนื่องจากทางการจีนขอเลื่อนออกไปภายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้ ในการจัดทำเขตการค้าเสรีอาเซียนไทยจีน รัฐบาลไทยชุดปัจจุบันจะมีนโยบายให้ราชการและเอกชนดำเนินการตาม โดยที่ทั้งสองภาคยังไม่มีความพร้อมเลยก็ตาม แต่จะเห็นได้ว่าการทำเขตการค้าเสรีในแง่สินค้าทางการเกษตรจะมีความเกื้อกูลกันอย่างมาก เพราะว่าจีนมีการนำเข้าสินค้าจากจีนส่วนใหญ่เป็นผลไม้ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วจีนมีอัตราการนำเข้าสูงกว่าไทย และมีมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีมากกว่าไทย เพราะฉะนั้นไทยค่อนข้างที่จะได้เปรียบในการทำเขตการค้าเสรีสินค้าทางการเกษตร แต่ยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขในด้านสินค้าอุตสาหกรรมไทยอาจจะได้ประโยชน์น้อยเนื่องจากรัฐบาลจีนให้การสนับสนุนการผลิตแก่ผู้ประกอบการโดยเน้นการผลิตขนาดใหญ่ จีนมีการผลิตไปทิ้งไปอย่างเต็มที่ หากสินค้าใดไม่ได้มาตรฐานในการส่งออก ก็จะมีตลาดภายในรองรับได้อย่างเต็มที่ นอกจากนั้นการผลิตสินค้าขนาดใหญ่ยังเป็นผลผลิตให้สินค้าราคาถูกแล้ว การผลิตครั้งเดียวสามารถผลิตได้ปริมาณมากตามความต้องการของผู้บริโภค สำหรับประเทศไทย สินค้าอุตสาหกรรมบางอย่างต้องการการนำเข้าวัตถุดิบราคาถูก จีนจะเป็นแหล่งนำเข้าสินค้าวัตถุดิบราคาถูกของไทยต่อไป